ค่ะสวัสดีอีกรอบหนึ่ง
วันนี้โปรบีนะคะมา มีเคสประทับใจ
เกี่ยวกับเรื่องไตค่ะใช่
เรื่องไตนะคะระยะไหนยังไงเอ่ย
อันนี้ระยะเดี๋ยวนะให้พี่คิดก่อนนี่เขามีที่หนึ่ง
ค่าไตเท่าไหร่เลย
เดี๋ยวครีเอตินีนหนึ่งจุดศูนย์เจ็ดนั่นตอนนั้นคือระยะอ่าใช่ระยะสามกลางๆไตทำงานอยู่ห้าสิบ
อุ้ยก็ไม่เยอะ
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ตอนอ่า
อ๋อห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ใช่ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เพราะเขาอายุผู้หญิงนะคะอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
โอ
มีความดันเบาหวานครบ
้ มาปรึกษาเองหรือว่าอ๋อเคสนี้มาปรึกษาเองนะคะ
ใช่ใช่ ปรึกษาเองเพราะว่าเจ็ดสิบเอ็ดนี่ก็แข็งแรงเล่นไลน์ได้ส่งคุยกันตุ๊ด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 นะคะค่ะเขาก็บอกว่าเขาเป็นมานานและเบาหวานความดันเนี่ยเขาก็ดูแลตัวเองมาสามสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ
แต่คราวนี้เนี่ยไตมันก็เริ่มเสื่อมไปเรื่อยๆนะคะเขาก็ลองคุมอาหารแล้วอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยดีแล้วก็เลย
อืม
search หาว่ามีอะไรช่วยได้บ้างก็มาเจออูมิกับฮาร์ทของเรานะคะคราวนี้เนี่ยเขาก็สั่งอันนี้สั่งชุดเต็มเลยนะชุดหนึ่งเดือนนะคะชุดบำบัดหนึ่งเดือนเลยก็คือทานอูมิสองซองแล้วก็ฮาร์ทหนึ่งซองต่อวันนะคะ
ดูข้อมูล ค่ะ อืม ค่ะ อ่า คือเริ่มต้นที่ค่า
ครีเอตินีนที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด อี จี เอฟ อาร์ ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
อ๋อคือแสดงว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองในระดับหนึ่งถึงถึงได้รู้ก่อน
ใช่ใช่ ใช่เขารู้มาคือคือเขารู้เลยแหละเป็นคนมีความรู้เลยแหละเพราะว่าเขาบอกว่าเขาดูผลเลือดใช่เขาบอกเขาดูผลเลือดของเขาเนี่ยอยู่ตลอดเขาบอกอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเบาหวานเนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกเขาคุมความดันได้ความดันเขาจะคุมให้ได้ประมาณอ่าแปดสิบร้อยยี่สิบอย่างนี้นะทานยาต้องทานยาการทานยา
อืม อ่า แล้วสังเกตค่าเลือดอืม โอ้ ทานยาไหมคะ อ๋อทานยาแต่ว่า แต่ว่าก็คุมด้วยตรวจเช็คบ่อยๆ
ตรวจอ่าตรวจ ความดันของตัวเองแต่เขาบอก
แต่เบาหวานเช็คไม่ได้
เขาบอกเบาหวานของเขาเนี่ยโอ้เขาบอกว่าเขาคุมเบาหวานไม่ค่อยดีเลยจะให้เขาออกกำลังกายก็ไม่ไหวเขาอะอายุเยอะแล้วใช่ไหมเจ็ดสิบกว่าแล้วก็กระดูกเขาเปราะ
อ๋อ
เขาออกกำลังเขาเคยกระดูกหักอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาก็เลยออกกำลังกายไม่ค่อยได้บีคิดว่าเขาคงคุมเรื่องอาหารยากด้วยอะคือแบบคงแบบชอบทานเพราะว่าน้ำตาลเขาเนี่ยแบบเกินร้อยห้าสิบอะร้อยแปดสิบอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยใช่
ก็เลยจะไม่กล้า อ๋อหมายถึงว่าน้ำตาลที่เจาะเองปลายนิ้วเนี่ย
ใช่
เอฟ บี เอสเนี่ยจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบซึ่งหมายถึงว่า
ใช่
ก็ยังไม่ได้จริงจังอ่า
จริงๆไม่ควรจริงๆไม่ควรเกินร้อยยี่สิบนะคะเพราะว่าเบาหวานกับความดันเนี่ยเป็นต้นเหตุของไตเสื่อมถ้าเบาหวานคุมไม่ได้
ค่ะ อื ม
ถ้าคุมเบาหวานไม่ยังไงล่ะเกินถ้าไม่ให้เกินร้อยยี่สิบได้เนี่ยไตจะปลอดภัยหน่อยแต่ถ้าเกิดเกินไปเนี่ยไตเนื่องเขาจะเสื่อมตามอายุอยู่แล้วไตแต่พอมีเบาหวานเพิ่มขึ้นมีความดันเพิ่มขึ้นไตจะเสื่อมเร็วกว่าปกติเลย
อ๋อ ค่ะ อื
ซึ่งเขาก็กลัวตรงนี้แหละเขาบอกว่าเอ๊ะตอนนี้เขาอะเหลือไตเนี่ยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์และระยะสามแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาเลยต้องหาว่าเอาอะไรช่วยได้บ้างอื้มก็เลยมาทานตัวนี้ทานตัวนี้ครบหนึ่งเดือนเป๊ะเนี่ยเขาก็ไปตรวจแล้วเขาก็ส่งมาให้
ม โอ ค่ะ โอ้ไปตรวจแลบข้างนอกนะคะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอย่างลูกค้าท่านนี้นะคะ
นี่ อ่า
ก็จะเป็นแลบข้างนอกที่เป็นคลินิกทั่วไปที่ไม่ใช่โรงพยาบาล
อืม
เราสามารถหาคลินิกใกล้บ้านตรวจได้นะคะ
ใช่
เพราะบางคนยังไม่ทราบว่า
นึกว่าต้องรอหมอนัด
ต้องรอไปโรงพยาบาลด้วยบางทีนะคะ
อืม
ซึ่งจริงๆไม่ต้องรอหมอนัดค่ะคลินิกแถวบ้านไปถามได้เลยค่ะสามารถตรวจได้
ใช่ ไม่ ใช่ คือถ้าเกิดเราอยากรู้เร็วนะคะคือเอ๊ะเราคุมอาหารแบบนี้ถูกต้องหรือยังกินเจลของเราเนี่ยดีหรือเปล่าเนี่ยนะสองอาทิตย์ตรวจเลยค่ะไม่ต้องรอหนึ่งเดือนบางทีมันหนึ่งเดือนมันอาจจะนานเกินไปเราอาจจะทานอะไรผิดพลาดมาซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยบีจะบอกว่าให้หยุดสมุนไพรทุกรายการเพราะว่าเรื่องสมุนไพรเนี่ยนะคะจะเป็นอะไรที่ทำให้ไตเนี่ยลงยากมากหมายถึงไม่ดีขึ้นอ่ะ
อ่า อืม อ่า ดีดีขึ้นยากดีขึ้นยาก
ดีขึ้นยากถ้ายังทานติดอยู่คือหลายคนยังคิดว่า
อ่าคิดว่ามันช่วย
ถูก
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปตรวจแล้ว กินเจลแล้ว แล้วค่าเลือดมันยังไม่ดีเหมือนที่ทางเราบอก
ใช่บีก็จะถามแล้วเออทานอะไรอยู่หรือเปล่า
อ่า ทางเราก็แนะนำว่า ทานอะไรอยู่บ้างที่ไม่ใช่เจลนะคะ
ใช่
ส่วนมากก็จะเจอกลุ่ม
ใช่
หลายๆตัวที่เรารู้สึกว่ากินแล้วมันจะกระชุ่มกระชวย
ใช่
ยังติดเรื่องสดชื่นอยู่แต่จริงๆตัวนี้ก็สามารถช่วยเรื่อง
ช่วยอยู่แล้วช่วยอยู่แล้วและจริงๆแล้วก็จะได้เห็นผลชัดเจนด้วยเราจะถ้าเกิดคุณทานของเดิมของคุณเนี่ยถ้ามันดีเนี่ยมันก็คงน่าจะต้องดีมาตั้งนานแล้วถูกไหมคะอ่ะ <laughs> คือเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเริ่มทานของเราใช่บีก็เลยบอกว่าถ้าคุณบีจะถามก่อนว่าที่คุณทานนะคุณทานมานานหรือยังคุณอยากจะทานให้ครบจบคอร์สของคุณไหมแล้วค่อยไปตรวจให้เรียบร้อยว่ามันดีขึ้นหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าไม่ดีคุณอยากจะเปลี่ยนมาของเราเนี่ยโอเคคุณก็จะได้หยุดทางนั้นแล้วก็มาเริ่มของเรา
ช่วยอยู่แล้ว อ๋อ อ่า ลองทีละตัว อ่า อ่า ค่ะ อ่า สตาร์ทใหม่
อ่าเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้
ซึ่งคุณพี่ท่านนี้ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ทาน
ไม่ได้ทานอะไรกลุ่มนั้นแล้วก็ไปตรวจครบสองอาทิตย์ปุ๊บ
แบบนั้นใช่ อันนี้อันนี้หนึ่งเดือน
อ๋อ หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือน
อันนี้หนึ่งเดือนอันนี้เขาเขาเขาซื้อชุดหนึ่งเดือนแล้วเขาก็ไปตรวจเองหนึ่งเดือนอันนี้ก็โหเห็นชัดเจนแบบว่าเขาคุมอาหารได้ดีมากเนาะ
โอเคภายในหนึ่งเดือน จากห้าสิบนะคะ นี่แอบดูอยู่แบบตื่นเต้นมาก
ใช่จากห้าสอง จากห้าสองเนี่ยตอนนี้เป็นเจ็ดสิบเอ็ด
โอ
เท่าอายุเลยอายุเจ็ดสิบเอ็ด
้ ในวัยเจ็ดสิบเอ็ด นี่เขาลงกดผิดหรือเปล่าคะ ไม่ผิดนะคะ
ไม่เพราะว่าครีเอตินีนเดิมเนี่ย
ไม่ผิด
หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ใช่ไหมตอนนี้ครีเอตินีนเหลือ ศูนย์จุดแปดสาม
โอ
ด้วยอายุเจ็ดสิบเอ็ด
้
เนี่ยครีเอตินีนต่ำกว่าหนึ่งเนี่ยแปลว่าเขาคุมอาหารดีนะ
สุดยอดเลยนะ คุมคุมอาหารดีนะ
ใช่ไหมอืมเชอเชอ
อ่ะอาจจะแบบ
Before after
ศูนย์จุดแปดสามนะคะถือว่าคุมแบบทานซีเรียสจริงๆ
มีแต่ after เลย before เขา
ก็อาจจะมีแบบต้องปรับให้ให้อยู่
อืม
balance มากขึ้นแล้วค่าอื่นนะคะ โพแทสเซียมก็
ก็ยังอยู่ในในเกณฑ์นะอยู่ในเกณฑ์ทุกตัวแต่
อ่า แต่เมื่อกี้
เห็นไหมน้ำตาลน้ำตาลเขาก็ยอมรับเขาบอกว่าเขายังคุมน้ำตาลไม่ได้
<laughs> อ่า น้ำตาลจริงๆต้องมีตรวจสองค่า ซึ่งเขาตรวจครบเลย
ใช่คือ
อ่า
เอฟบี เอส เนี่ยนะคะส่วนมากแล้วจะตรวจเอ่อตรวจที่บ้านได้นะคะหรือว่าไปที่คลินิกหรือไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะตรวจแน่นอน
เจาะเองได้
เอฟ บี เอส หรือ sugar เฉยๆเนี่ยนะบางทีเขาตรวจนะมัน
อ่า อ่า
fasting blood sugar นะคะมันจะไม่ควรเกินหนึ่งร้อยยี่สิบ
blood sugar อืม ค่ะ
นะสำหรับคนเป็นเบาหวาน
เคสนี้เป็นยังไงเอ่ย
เคสนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ สี่
ซึ่งการตรวจพวกนี้ปกติเขาจะต้องให้หยุดอาหารก่อนแปด
<laughs> สูงนะคะ
แปดชั่วโมงด้วยยังทะลุขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะคะ
แปดชั่วโมงใช่ใช่ ใช่แปลว่าของเดิมเนี่ยจะเยอะ
และอีกตัวหนึ่งค่ะที่เป็นตัวแบบคีย์สำคัญเลยก็คือ
คือตัวนี้จะเป็นตัวที่คุณหมอดูปุ๊บแล้วจะให้ยาหรือไม่ให้ยาก็ตัวนี้แหละ
อ๋อคือตัวอะไรคะ
อ่ะซึ่งจะต้องเจาะเลือดที่แบบเป็นหลอดหลอดไปไม่ใช่เจาะปลายนิ้วและอันเนี้ย
อืม อ่าไม่ใช่ที่เราเจาะเอง
ใช่ไม่ใช่ที่เราเจาะเองอันนี้ต้องเจาะที่คลินิกนะคะเป็นหลอดไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นค่าเขาเรียกน้ำตาลสะสมถ้าภาษาอังกฤษเขาก็จะเขียนว่าเป็น
อ่า
เอช บี เอ วัน ซี
อ๋อ
นะคะ
เอช บี เอ วัน ซีโดยปกติแล้วจะไม่เกิน
ใช่ค่านี้เนี่ย ห้าจุดห้า นะเขาจะไม่ให้เกินนะ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
อ่าห้าจุดห้า อ่า
ของพี่ท่านนี้เนี่ย เจ็ดจุดสาม ก็เกินไงก็เกินเป็นเบาหวาน
มานาน
แน่นอนใช่เป็นเบาหวานแล้วก็ยังคุมไม่ได้แต่เดี๋ยวเราจะคุยกันซีเรียสเพิ่มขึ้นว่าคุมอาหารประเภทไหน
อ่า อ่า
เอ่ออีกหรือปริมาณ
บางคนอาจจะไม่อยากกินหวานแต่จริงๆแป้งก็มีผล อื
ถูกบางทีเนี่ยบางคนบอกว่าข้าวไม่ค่อยได้กินเลยแต่ว่าชอบกินขนมปังอ่า
ม อ่า
อะไรอย่างนี้เออหรือชอบกินก๋วยเตี๋ยวคือเรื่องแป้งเรื่องของทอดเรื่องอะไรหลายๆอย่างเนี่ยบางคนก็ยังไม่คิดคิดไม่ออกว่ามันในที่สุดแล้วมันก็จะไปเป็นน้ำตาลอยู่ดีอะไรอย่างนี้นะคะก็
อ๋อ แป้ง โภชนาการอืม น้ำตาล อ๋อ ก็คือเคสนี้จริงๆตัวเหมือนเท่าที่ทราบมาตัวอูมิที่ทานอยู่ก็
ก็คุมเรื่องน้ำตาลนะใช่ช่วยเรื่องตับอ่อนนะใช่
ก็ช่วยทั้ง สองจุด อ่า ก็คือดูเรื่องไตด้วยเรื่องเบาหวานด้วย
แต่นี่อาจจะแบบ นี่อาจจะแบบเรื่องยังเพิ่งทานได้เดือนเดียวนะข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คืออาจจะก่อนหน้านี้ไม่รู้จะสูงกว่านี้แค่ไหนนะนี่อาจจะลงมาบ้างหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ต้องรออีกสักเดือนหนึ่งแล้วลองดูว่าผลเป็นยังไง
อ่าว่าเดี๋ยวไว้มีข้อต้องถาม ใช่ ใช่ เพราะว่าสถิติของเราเนี่ยนะคะเราก็ดูแลผู้ป่วยเบาหวานมายาวนานเป็นสิบปีเหมือนกันนะคะอย่างคนที่เป็นแผลแฉะแฉะแผลเบาหวานไม่หายสักทีเนี่ยทานของเราเนี่ยวันละสองซองเนี่ยไม่เกินห้าวันน่ะใช่ไหมถ้าเกิดเป็นแผลเล็กๆนะบางคนที่จะต้องตัดขาเงี้ยก็ไม่ต้องตัดได้ถ้าทานของเราวันละสองซองอย่างต่ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอูมิเนี่ยช่วยเรื่องเบาหวานน้ำตาลแผลเรื้อรังแน่นอนนะคะ
ค่ะ อ่า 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 ด้วย อ่า แล้วก็ไตด้วย
ใช่เพราะเราแนะนำกันมาเป็นสิบปีแล้วชัวร์
แต่ว่าค่าค่า เอช บี เอ วัน ซี อาจต้องใช้เวลา
ใช่ใช่เอช
อืมอาจต้องใช้เวลาหน่อย
บี เอ วันซีค่าน้ำตาลสะสมเนี่ยเขาจะตรวจทุกสามเดือน
คือสามเดือนลดได้สักจุดห้าหรือว่าจุดจุดห้าจุดหกเนี่ย คือถ้าหนึ่งนี่คือแบบโอ้ย Amazing มากแล้วสำหรับคุณหมอนะคะจริงๆลดกันจุดสองจุดสี่อย่างเงี้ยสุดยอดแล้ว
ใช่ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ ที่คุณที่เราหลอกหมอไม่ได้
อ่า
หลายคน หลายคนก่อนไปตรวจเลือดนะโอ้เดี๋ยวคืนนี้นะเราจะไม่
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งไม่กินอะไรเลยเออ
ใช่ อืมจะคุมน้ำตาลขนมขนมไม่ดูไม่กินเออไม่กินขนมน้ำหวานไม่เอาอะไรเงี้ย
ไม่กิน น้ำเป๊ปซี่ไม่เอาน้ำน้ำ
เพราะเดี๋ยวจะไปตรวจไปตรวจหาหมอจะหลอกหมอไม่หลอกไม่ได้คือเจาะน้ำเจาะที่ปลายนิ้วอาจหลอกได้อาจจะแบบต่ำนะอาจจะร้อยยี่สิบได้ร้อยสามสิบได้แต่
อ่าค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
เอช บี เอ วัน ซี เนี่ยมันสะสมสามเดือน มันจะไม่ต่ำลงไปกว่าแบบอยู่ดีๆแล้วต่ำลงไปเท่าปกติเลยแต่เป็นไปไม่ได้ยากมาก
อ่าซึ่งตัวนี้แหละเป็นตัวที่คุณหมอทำไมยังให้หลายาเราอยู่บางคนบอกว่าเป็นเบาหวานมานานนะคะ
ใช่
ไม่ยอมลดยาสักทีทั้งๆที่เจาะเนี่ยร้อยไม่ต่ำต่ำกว่าร้อยยี่สิบตลอดแต่จริงๆแล้วคุณคุณหมอดูตัวนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องดูที่เดียวกับคุณหมอ
เออ เออ ใช่ใช่ ใช่ หลอกหมอไม่ได้
อ่านะคะถ้าอยากลดยาตัวนี้ต้องต่ำกว่าหกอ่าประมาณหกเนี่ยถึงจะปลอดภัยนะคะวันนี้ก็เป็นเคสที่สุดยอดมากเลยค่ะขอบ
<laughs> ใช่ ค่ะ เคสดีนะ ใช่ว่าไตฟื้นได้จริงดูจากผลเลือดได้นะคะโอเคค่ะ
อ่า ใช่เลยขอบคุณพี่พีมาก